แนวข้อสอบวิชาการจัดการทรัพยากรมนุษย์นะครับ หน่วยที่หนึ่งและหน่วยที่สองครับ ข้อหนึ่งนักวิชาการที่ริเริ่มและเสนอแนะให้จ่ายค่าตอบแทน และรางวัลแก่คนงานหรือผู้ปฏิบัติงาน โดยเสนอให้การแบ่งปันผลกำไรที่ได้รับออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งจ่ายให้เป็นค่าตอบแทนเพิ่มขึ้น และอีกส่วนหนึ่งจ่ายให้เป็นโบนัสสำหรับคนงานที่ให้ข้อเสนอแนะการปฏิบัติงานที่ดีได้แก่นักวิชาการในข้อใดคำตอบคือชาร์ลส์ เบกเกต ข้อสองข้อใดไม่ใช่มิติในการพิจารณาเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรมนุษย์ คำถามถามว่าไม่ใช่นะครับคำตอบก็คือในฐานะที่เป็นปัจจัยแวดล้อมของการจัดการหรือการพิจารณาองค์การ ข้อสามข้อใดคือกิจกรรมหรือขั้นตอนสุดท้ายของกระบวนการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ คำตอบคือการติดตามและประเมินผลแผนทรัพยากรมนุษย์ ข้อสี่ขั้นตอนแรกของกระบวนการวางแผนทรัพยากรมนุษย์คือข้อใด คำตอบคือการศึกษาอุปสงค์ทรัพยากรมนุษย์และอุปทานทรัพยากรมนุษย์ ข้อห้าการพิจารณาบุคคลที่ได้แสวงหามาทั้งหมดและทำการคัดเลือกเพื่อให้ได้บุคคลที่เหมาะสมที่สุด คือการอธิบายความหมายหรือให้คำนิยามของข้อใด คำตอบคือการสรรหาและการเลือกสรร ข้อหกขั้นตอนหรือกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ประกอบด้วยขั้นตอนสำคัญสี่ขั้นตอนข้อใดคือขั้นตอนแรกที่สำคัญของกระบวนการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คำตอบคือการประเมินความจำเป็นในการพัฒนา ข้อเจ็ดการใช้ประโยชน์ทรัพยากรมนุษย์หมายถึงการดำเนินงานหรือการดำเนินกิจกรรมต่างๆในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ยกเว้นข้อใดยกเว้นข้อใดนะครับคำตอบคือการเรียกตัวผู้ได้รับการสรรหาและเลือกสรร ข้อแปดการจัดการทรัพยากรมนุษย์ภาครัฐ มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างไปจากการ จัดการทรัพยากรมนุษย์ในภาคเอกชนหรือในธุรกิจหลายๆประการยกเว้นข้อใดยกเว้นข้อใดนะครับคำตอบคือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ในองค์การภาครัฐขึ้นกับนโยบายและอำนาจของผู้บริหาร ข้อเก้าการ ขอโทษครับข้อเก้าปัญหาและสาเหตุเกี่ยวกับหลักและวิธีการจัดสรรทรัพยากรมนุษย์ภาครัฐได้แก่ข้อใด คำตอบคือปัญหาการยอมรับหลักการปกครองบริหารตามหลักนิติธรรม มนุษยธรรมระบบคุณธรรม และเทคนิคสมัยใหม่ในการจัดการทรัพยากรมนุษย์ ข้อสิบ หลักการจัดการภาครัฐแนวใหม่ตามแนวคิดของเดวิดออสบอร์นและเท็ดเกเรอร์มีหลายประการยกเว้นข้อใดยกเว้นข้อใดนะครับคำตอบคือ จัดงบเพื่อกระบวนการบริหารที่ดีและถูกต้องไม่ใช่ผลลัพธ์ มาต่อกันที่หน่วยที่สองนะครับ ข้อหนึ่ง การศึกษาเตรียมการและวางแผนเพื่อให้องค์การสามารถบริหารทรัพยากรมนุษย์โดยมีการ โดยมีกรอบอัตรากำลัง ทรัพยากรมนุษย์ที่เหมาะสมกับหน้าที่ความรับผิดชอบ แผนงาน งานหรือโครงการที่ต้องปฏิบัติในแต่ละช่วงเวลาข้างหน้า และมีทรัพยากรมนุษย์ที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการ เพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง และมอบหมายงานหรือหน้าที่ได้ตามกำหนดเวลาที่ต้องการ เป็นความหมายหรือคำนิยามของข้อใด คำตอบคือการวางแผนและ บริหารทรัพยากรมนุษย์ ข้อสอง ข้อใดไม่ใช่ความสำคัญและประโยชน์ของแผนทรัพยากรมนุษย์ คำถามว่าไม่ใช่นะครับ คำตอบคือ ข้อมูลข่าวสารที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการบริหาร ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีโดยเฉพาะความโปร่งใสหลักนิติธรรม ข้อสาม การวางแผนทรัพยากรมนุษย์มีรายละเอียดความเป็นมาและการนำไปใช้ในทางปฏิบัติได้หลากหลายมิติด้วยกัน ยกเว้นข้อใด ยกเว้นข้อใดนะครับ เป็นกิจกรรม คำตอบคือ เป็นกิจกรรมหรือขั้นตอนสำคัญของการบริหารทรัพยากรมนุษย์ตามระบบคุณธรรม ข้อสี่ กระบวนการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ประกอบด้วยกิจกรรมหรือขั้นตอนหลักที่สำคัญหลายขั้นตอน ข้อใดไม่ใช่กิจกรรมหรือขั้นตอนการวางแผนทรัพยากรมนุษย์ที่ถูกต้อง คำถามว่าไม่ใช่นะครับ คำตอบก็คือการศึกษาและกำหนดวิสัยทัศน์พันธกิจแผนงานและโครงการขององค์การ ข้อห้า ข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นสำหรับการศึกษาอุปสงค์ทรัพยากรมนุษย์ขององค์การในอนาคตได้แก่ข้อใด คำตอบคือ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับภารกิจกิจกรรมหรืองานที่ต้องรับผิดชอบขององค์การในระยะข้างหน้า ระบบและวิธีการดำเนินงานรวมทั้งโครงสร้างการจัดการองค์การ ปัญหาและสาเหตุของปัญหาด้านทรัพยากรมนุษย์หรือปัญหาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ขององค์การ ข้อหก ข้อมูลข่าวสารที่จำเป็นสำหรับการศึกษาอุปทานทรัพยากรมนุษย์ขององค์การได้แก่ข้อใด คำตอบคือ ข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวกับรายละเอียดทรัพยากรมนุษย์ที่มีอยู่เดิมในองค์การ ข้อมูลที่จำเป็นสำหรับตอบสนองความต้องการขององค์การในแต่ละช่วงเวลาในอนาคต ข้อมูลในระดับมหภาค ข้อเจ็ด ตำแหน่ง มีส่วนประกอบหรือรายละเอียดเกี่ยวกับตำแหน่งหลายประการยกเว้นข้อใด คำถามก็ยกเว้นข้อใดนะครับ คำตอบคือชื่อผู้ดำรงตำแหน่ง คุณวุฒิการศึกษา ประสบการณ์หรือทักษะของบุคคล ข้อแปด ข้อใดเป็นการบริหารตำแหน่งและการบริหารทรัพยากรมนุษย์ของระบบตำแหน่งที่ยึดงานเป็นหลัก ให้ความสำคัญกับหลักการต่างๆ หลายประการ คำตอบก็คือ กำหนดตำแหน่งตามความยากและความซับซ้อนของงานที่ต้องรับผิดชอบ การประเมินค่างานคำนึงถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากผลกระทบในความรับผิดชอบ กำหนดตำแหน่งตามขอบข่ายและลักษณะของการตัดสินใจที่ใช้ในการปฏิบัติงาน ข้อ เก้า เทคนิคหรือวิธีการกำหนดจำนวนตำแหน่งหรือจำนวนทรัพยากรมนุษย์ที่ต้องการได้แก่ข้อใด คำตอบก็คือการกำหนดตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ตามขั้นตอนหลักในการดำเนินงานหรือตามกระบวนการทำงาน การคิดคำนวณตามเครื่องมือเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ในการทำงาน การกำหนดตามผลัดหรือกะในการปฏิบัติงาน และข้อ สิบ ครับ กระบวนการรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับงานใดงานหนึ่งอย่างเป็นระบบ โดยพยายามแยกแยะให้เห็นถึงชิ้นงานย่อยกิจกรรมและองค์ประกอบของงานเพื่อประโยชน์ในการกำหนดตำแหน่ง การบริหารตำแหน่ง การจัดทำคำพรรณนา ลักษณะงานการบริหารทรัพยากรมนุษย์ และเพื่อประโยชน์อื่นๆ คือความหมายหรือคำนิยามของข้อใด คำตอบก็คือการวิเคราะห์งานนะครับ